ว้าว สุดยอดไปเลย นี่คือเค้กในฝันของฉัน มีสายรุ้งและก็ยูนิคอร์น อร่อยมากๆ เหลือแค่ต้องเพิ่มยูนิคอร์นตัวสุดอะไรกันเนี่ย ผลงานชิ้นเอกของฉันทำอะไรกันหายนะชัดๆ พอกันทีไปที่ challenge โอ้โห ที่นี่เจ๋งจัง โอ้โห บาร์บี้สวยจังเลยอะฉันอยากตกแต่งเค้กแบบนี้มานานแล้ว ฉันได้ไอศครีม หมายความว่าเค้กของฉันต้องหวานและเป็นสีชมพูสดใส แล้วฉันจะเอาชีสเบอร์เกอร์ไปทำอะไรนึกไม่ออกเลย อ๋อไม่นะ ฉันได้ลูกอมรสเปรี้ยวใครอยากเริ่มก่อนนะ ฉันเอง ฉันต้องตกแต่งเค้กด้วยไอศครีมและกินไอศครีมไปพร้อมๆกัน อร่อยจัง โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะตักไอศครีมใส่ในถุงบีบขนม และมาทำชุดเดรสให้กับบาร์บี้ของฉัน เธอจะเป็นเจ้าหญิงตัวจริง คิดว่าไงล่ะทุกคน โอ้โห น่ารักจังเลย เก่งมาก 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 ขอบคุณ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลากินแล้ว อร่อยจังเลย เจ๋ง ถ้างั้นฉันจะเป็นคนต่อไปนะ ฉันไม่ค่อยชอบชีสเท่าไหร่อะโดยเฉพาะไม่ได้กินกับเบอร์เกอร์ แต่เราสามารถปั้นชีสให้เป็นอะไรก็ได้ ฉันเลยจะทำจีบกระโปรงสวยๆให้กับบาร์บี้ของฉัน ต้องแบบนี้สิ ออกมาสวยมากด้วย สุดยอดไปเลย ฉันมีความสุขมาก ฉลาดมากไมลี่ เธอคือนักปั้นมือทอง ขอบคุณนะ ฉันรอไม่ไหวที่จะลองเค้ก ไม่รู้หรอกนะว่าจะชอบหรือเปล่า แต่ก็ต้องลอง ใช่ เอาล่ะเป็นไง มาลองกัน จริงๆก็ไม่เลวนะ ดูเหมือนเธอจะชอบอ่ะ ใช่10 เต็ม 10ไปเลย เวนดี้ตาเธอแล้ว โอเค ฉันรู้ว่าลูกอมแบบนี้เปรี้ยวมาก จนไม่สามารถเอาไว้ในปากนานๆได้ เพราะงั้นจะลองเลียก่อน พระเจ้าเปรี้ยวปี๊ด รู้อะไรไหม ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ถ้าใช้ไดร์เป่าผมละลายลูกอม เราก็จะเทลงบนเค้กได้ และมันจะออกมาสวยด้วย แต่แค่ฉันไม่รับรองเรื่องรสชาติ แต่ว่ามันดูแปลกๆ เอาล่ะสาวๆ อยากเห็นโชว์กันไหม งั้นก็ไปกันเลย เทลูกอมที่ละลายแล้ว Toxic Waste ลงไปที่เค้ก และจากนั้นก็ดึงแม่พิมพ์ขึ้น ว้าวต้องแบบนี้สิสวยจัง ชุดบาร์บี้ของฉันแวววาววิบวับ พนันได้เลยว่าเธอต้องขโมยซีนในงานเต้นรำแน่ๆเธอคิดว่าไงกัน เจ๋งมากแต่เธอลืมไปแล้วเหรอว่าเธอต้องลองไม่นะทำไมต้องเตือนฉันด้วย ฉันไม่อยากลองเลยอะมันเปรี้ยว หน้าฉันบูดเบี้ยวเพราะความเปรี้ยว โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นนะ อยากรู้จังครั้งนี้เราจะได้อะไร ว้าวฉันได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าโอ้ต้องแบบนี้สิ ส่วนฉันได้นูเทลล่าหลากสีเย้ จะให้ฉันตกแต่งเค้กด้วยโดริโตสเหรอมันเผ็ดนะไม่เอาถ้าอย่างนั้นฉันเริ่มก่อนขอบคุณนะ กลิ่นหอมจังเลย และช็อกโกแลตก็อร่อยเหลือเชื่อ ไม่ฉันยังไม่อยากราดลงไปที่เค้กฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันต้องการ Pop It หลายๆรูปทรงเพื่อแช่แข็งนูเทลล่า และจากนั้นเทนูเทลล่าลงไปในนี้เลย มีสีเหลืองสีชมพูสีม่วง โอ้เยี่ยมสวยจัง และแน่นอนต้องมีสีฟ้าด้วย เรียบร้อย ทีนี้ก็รอให้มันเซ็ตตัวเท่านั้น มาดูกันเถอะว้าวสวยจังเลยสาวๆโอ้เฮ้ย อะไรหลับกันแล้วเหรอ เลิกนอนนะตื่นเร็วเข้า ดูสิว้าวเอมิลี่สุดยอด เหลือแค่ต้องตกแต่งเค้กด้วยแท่งช็อกโกแลตสีรุ้ง และจากนั้นด้านบนก็มีก้อนเมฆน่ารักน่ารัก ใช่ เกือบจะเสร็จแล้วและต้องมียูนิคอร์นด้วยเหมือนของเชฟเลยยังขาดแค่หัวใจเท่านั้น คิดว่าไงล่ะเจ๋ง ทีนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว อร่อยเวอร์ งั้นก็ตาฉันนะ แน่นอนเริ่มเลยขอบคุณนะ ฉันไม่ได้กินฮับบ้าบับบ้ามานานแล้วลืมไปเลยว่ามันกลิ่นยังไง อ๋อนุ่มนิ่มจัง อย่างกับแป้งโดโอ้ไอเดีย ฉันจะใช้ไม้คลึงแป้งนวดหมากฝรั่งให้เป็นแป้งก้อนใหญ่ แต่มันไม่ง่ายเลยอะ สุดยอดออกมาดีมาก และทีนี้ก็ถึงเวลาใช้มีดตัดเค้กทำให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ สวยจัง เดาออกไหมว่าฉันกำลังทำอะไร ฮะ เดาไม่ออกละสิ เพิ่มลูกตา และก็โบน่ารักน่ารัก เพื่อเห็นว่าเป็นผีผู้หญิง ใครกลัวผีบ้าง ว้า ออกมาเจ๋งมากเลย เก่งมากเวนดี้ ลองแล้วเข้า ใช่แล้ว เราไม่ไหวแล้วล่ะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ นี่คือครั้งแรกที่ฉันได้กินเค้กกับหมากฝรั่ง รสชาติดีสุดๆ และก็ยังเป่าลูกโป่งได้ด้วย ว้าว ลูกโป่งใหญ่มาก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม งั้นก็ถึงเวลาเจาะลูกโป่งแล้ว บูม โอ๊ยหน้าฉัน ฮะ ตอนนี้เธอดูเหมือนผีเลย กินซะอย่าขี้แกล้ง โอ๊ยจริงด้วย ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีมันฝรั่งทอดรสเผ็ดของฉันอยู่ โอ้พระเจ้า ลิ้นฉันเกือบจะไหม้แน่ โอ้โห เห็นปะ ปักลงไปตรงกลางเค้กเลยอะตลกจัง และฉันก็รู้วิธีตกแต่งเค้กแล้ว ดูนะ ฉันคิดว่าออกมาเจ๋งมาก ทีนี้เค้กของฉันดูเหมือนแม่นและก็ตลกด้วย แต่ยังขาดอะไรสักอย่างอ๋อฉันรู้แล้ว น้ำผึ้ง และจากนั้นมันจะช่วยผสานมันฝรั่งทอดเข้าด้วยกัน และเราจะสร้างเอฟเฟกต์เหมือนกับมันฝรั่งทอดตกลงมาจากถุง ใช่ ทีนี้ก็เอามาประกอบกันเถอะ และจากนั้นก็ใส่ถุงของมันฝรั่งทอดลงไป เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ คิดว่าไงกันสาวๆ เจ๋ง เอามีดไปสิ โอ้ไม่นะเธอ ฉันไม่อยากกินเลยอะ งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เหลือแค่ต้องลอง หวังว่าจะไม่เกิดไฟไหม้ โอ้จริงๆก็ไม่เลวนะ ถูกใจฉันด้วยซ้ำ เค้กอร่อยมากเลย แต่ว่ามันเริ่มจะร้อนแล้ว โอ้โอ้ฉันคิดว่าไฟกำลังจะออกมา คิดว่าจบแล้ว แต่เค้กของฉันไม่รอด โอ้ย สาวๆ แล้วจะทำยังไงกับมันดีอะเหลือแค่ถ่าน โอ้ให้ตาย ว้าว เค้กชิ้นใหญ่มากๆอาฮะเจ๋งอะและเราก็ได้ขนมมาตกแต่งแล้ว ฉันได้แยมสตรอเบอรี่ และเค้กของฉันต้องหวานและก็อร่อยมาก ดูทางนี้สิ ฉันมีไข่ช็อกโกแลตเต็มตะกร้าเลย คนอื่นได้ขนมแสนอร่อยแต่ฉันได้ปลาหมึกหน้าขนลุก ขนลุกเป็นบ้า ไม่ต้องกลัวนะอย่าขี้แพ้ฉันเริ่มก่อน เดี๋ยวเธอก็ลืมทุกอย่างเมื่อเห็นไข่คินเดอร์ที่สวยงามบนเค้กของฉัน ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกับป้อมปราการที่ล้อมรอบปราสาททราย และไข่ที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ตรงกลาง ดูสิ และฉันยังมีไข่อีกฟองหนึ่ง เกือบลืมแน่ อะไรกันเนี่ย ข้างในมี sprinkle หลากสี โอ้เดี๋ยวก่อนนะ งั้นแปลว่าทุกฟองก็มี sprinkle ทุกอันเลยสิ ใช่แล้ว ฉันคิดถูกจริงๆ นี่มันวิเศษมาก เหมือนกับงานดอกไม้ไฟ ฉันจะแกะไข่ทั้งหมด และก็เหลือแค่ครึ่งหนึ่ง และสิ่งนี้สามารถเอามาตกแต่งเค้กได้ ดูสิ ออกมาสวยงามและก็น่ากินมาก คิดว่าไงสาวๆ เจ๋ง เอามีดไปสิ ไม่ละขอบใจเวนดี้ ฉันไม่ต้องการมีด ฉันจะกินเค้กด้วยมือ เพราะแบบนี้ทั้งเร็วและก็สะดวก ก็ตามใจงั้นตาฉันแล้ว ฉันก็แทบรอไม่ไหวที่จะลองแยมของฉัน โอ้โห ดูสิเยอะมาก สตรอเบอรี่คือผลไม้ที่ฉันชอบที่สุด ดังนั้นจะราดให้ทั่วเค้กกันเลย เริ่มจากชั้นบนสุด น่ากินจริงๆ แต่ว่าทำไมต้องตักทีละลูกล่ะ ถ้าเราสามารถราดลงไปเลยทีเดียวได้ เป็นไง โอ้ใช่แล้ว ฉันคืออัจฉริยะไม่นะ ไม่ เค้กพังหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ งั้นก็แปลว่า ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่าฉันสามารถกินได้เลย เจ๋ง นี่มันวิเศษมาก ฟินสุดๆใช่ สุดยอดเลย งั้นถึงตาฉันแล้ว ฉันไม่อยากแตะต้องปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ด้วยซ้ำ ไม่อยากกินเลย แต่ดูเหมือนว่าต้องคิดอะไรสักอย่าง โอ้รู้แล้ว เอาปลาหมึกมา และเอาหนวดของมันมาพันที่เค้ก ใช่ ดูน่าขนลุกแต่ว่าก็ช่างมันเถอะ อย่างน้อยฉันจะทำให้เค้กนี้ดูน่าโดดเด่นและสะดุดตา ทีนี้เอาที่เผามาและก็ย่างมัน มันจะออกมาสวย และก็มีดีไซน์ใหม่ ว้าว ดูสิ เค้กของฉันดูเหมือนปลาหมึกยักษ์คราเคนเลยอะ โอ้ ฉันรู้แล้วจะขายอะไรไป ต้องมีเรือด้วย ออกมาเจ๋งมากๆ ฉันพอใจสุดๆ ดูสิสาวๆ คิดว่าไงบ้าง โอ้ เจ๋งมาก เจ๋งมาก เธอจะลองหรือยังอะอ๋อ จริงด้วย ฉันหลงไหลหน้าตาเลยลืมเรื่องเค้กไปเลย เค้กชิ้นนี้ก็ทำให้ฉันขนลุกอยู่ดี ไม่เคยลองเค้กปลาหมึกมาก่อนอะ เป็นยังไง รู้อะไรไหมจริงๆมันก็ไม่เลวเลย ฉันอาจจะชอบ ไม่ธรรมดาจริงๆ สาวๆอยากกินไหม ไม่ล่ะขอบใจไม่เอา ก็ตามใจ ฉันจัดการเองได้สบายๆ ชอบวิดีโอของเราไหมถ้างั้นกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา